ได้ด้วยดี
<laughs> โอเค
สวัสดีครับ
มา
ไปไหน
ห้องน้ำเลย
เอา เฮ้ยเลี้ยงเปล่า โอเคโอเค เดี๋ยวอาบน้ำมันจะถ่ายอะไรแล้ว <laughs> เดี๋ยวหงายเงิบหรอก อาบน้ำก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกัน
สบายเลยซ้อมเลยครับพรุ่งนี้ วันนี้พี่มิวแบบไม่ไหวว่ะเมื่อคืนที่นอนกับตีห้า ตื่นพอพี่พี่ก๊อฟมาปลุกปุ๊บพี่ก็ตื่นมา ตื่นปุ๊บก็ไปกินข้าวกินข้าวแล้วแบบซ้อมสักพักหนึ่งไม่ไหวว่ะ ขอนอนหน่อย
ควร บ้าหรือเปล่านอนตีห้า ตาย
แต่วันนี้มันแบบว่าลืมไปว่ามีถ่ายไง
ใคร
หมายถึงว่าถ่ายทีมทีมสองทีมก่อนเงี้ย เราก็รอได้เงี้ยก็เลยนอน พักงั้นเดี๋ยวพี่อยู่ห้องข้าวด้วย
เออ
ผมจดอีเมลให้พี่
ครับว่าง น่าจะพรุ่งนี้เย็นนะเพราะพี่ต้องทำให้เสร็จ
ครับ
ภายในวันนี้ของเรา
พรุ่งนี้ครับพี่อุ้ย
เราจะทำของเราก่อน
ผิดไม่ผิด
นี่เป็นอะไรวะ
อุ้ย ทำไม่ได้เบอร์
เบอร์พี่วิทย์เดี๋ยวที่อันอันนี้
เบอร์ใหม่ครับเบอร์นี้ครับ
ได้ได้ได้
เบอร์พี่เขามีแล้วใช่ป่ะ
ไม่มีครับ
ไม่ได้มีไม่ได้โทรคุยครับเพราะคุยกันโอเคแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเรามาลบ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยว่ากันเดี๋ยวผมผมเอ่อเอาจากเอ้ยเดี๋ยวผมเอาเลยก็ได้เผื่อพี่โทรปรึกษาอะไรเงี้ย
พี่จักนานแล้วเหรอ
อืมอันเนี้ยครับเดือนกว่า
เอาเอาเอานี้ก็ได้อ่ะ เก็ตมิวสิก
ต้องตัดสิน
เขียนลงนี้
หนูว่าชอบนะพวกพาสเทลอะ
เจ็บโคตรอะข้างหลังอะ
แต่หนูรู้สึกว่า หนูไม่กล้าทำแต่หนูชอบพวก
เอาผู้หญิงจะทำเลย
คือหนูชอบเมื่อมันเป็นสิ่งที่สวยอะ
มันเป็นศิลปะ เพลงไอเนี้ย เพลงตุ้ยอ่ะ วีคนี้ไม่มี dry ice ก็เลยให้เขาให้เขาเล่นไฟแบบเศร้าๆหมดหมดหมด
วันนี้ มองไม่เห็นกับเวที เขียนจดหมายหาใครอ่ะ
พอพอย
โคตรยาว
<laughs> ยาวมาก
ฟังเพลงผมเหรอ
เดี๋ยวอธิบายทีเดียวเลยเพลงตุ้ย
ผมก็ต้อน
คอรัสเองเหรอ
ผมก็ต้อนไงแต่อันนี้เป็นผมสองคนเลย
ผมสองคน
โคตรเท่เลยอะ
ยืนดีดนิ้ว
ร้องดีร้องดีประสานดี
โคตรเท่เลยอ่ะเพราะอ่ะ
เอ้แต่ของพี่พี่ชอบว่าที่ทำเป็นล็อกผมชอบ
ชอบชอบชอบพี่ว่าดี
เป๊ะ
เพลงเพราะมาก
กว่านั้น
พระ พระ เล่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 
ถ้าเป็นพี่ก็จะแบบโยก เดี๋ยวช่างมันเถอะแต่ว่านี่เป็นเขาสองคน
แล้วพี่โอมเขาว่าไงอ่ะที่ทำเลเก้อ่ะ
พี่โอมเป็นคนบอกให้ทำ
เขาก็บอกนะแล้วเขาแล้วเขาโอเคไหมหลายๆท่อนท่อนอะไร
อืม เขาโอเคเขาบอกว่าตามสบายคือพี่โอมมองว่าเพลงนี้มันต้อง arrange เป็นเรเก้เป็นแบบอื่นมันคงไม่เหมาะ
แต่อันนี้มันยังไม่มีกลองไงพี่ในในเพลงอะทำเป็น
เอาซื้อเหรอ
tempo มาร้องก่อนเพราะว่ามันไม่มีเครื่องเป่ากับกลองไงที่เราทำ
ฮะ เนี่ยเนี่ย เขาให้มา
เย็ด
ดีอ่ะจับแล้วแบบ ลื่นมือแบบว่า จับแล้วสบายมือดี
พี่เคย ตีพี่เคยนี่ไหม เอ่อเขาเรียกว่าที่ช่างเลย ไปตึกแกรมมี่ เช่าเขาไม่อยู่แถวเมงจ่าย
พระพิฆเนศ
ไม่เช่าเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่แถวเมงจ่ายกำลังจะไปตึกแกรมมี่ไปไปไปรับไปประชุมเลยนะ
อ๋อ เออ
ช่วงนั้นงานยุ่งเลยเพิ่งจบใหม่ๆโทรศัพท์โนเกีย ชูเนี่ยแจกฟรีแต่พี่ใส่ซิลิโคน
มันก็พอเลยว่าเมล
พี่ก็แบบเก็บของบนรถ
ถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงเนื้อเศร้าแต่พอมาร้องมันก็โอเค
พี่วาง วางโทรศัพท์บนบนหลังคารถ
ใช่ไง แต่ว่าเดี๋ยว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 มันมีท่อนนี้
แล้วปิดประตูบ้านขับรถไปเลย
อ่ะ
ขับไปถึงตึกแกรมมี่เก็บของจะจองลงจากรถโทรศัพท์ไปไหนวะ
ยังอยู่เหรอ
ลงปุ๊บอยู่บนหลังรถน่ะ
จริงเหรอ
เสียงเอง
เออแต่ไม่ใช่ซิลิโคนแบบนี้นะซิลิโคนแบบเหนียวเลย
ใสๆด้วยไง มันมันเข้ากับจังหวะ
เนี่ยที่หยุดอ่ะ
มันโคตรเหนียวอ่ะ
เป็น solo percussion
โอ้ยแต่อย่างนี้ลื่นแน่
อย่างนี้ลื่น
ดนตรีเงียบเลยปุ๊บแล้วก็ battle กีตาร์คนละสองแปดสองแปด
แต่หรือว่าพี่แล้วพี่เป็นคนที่ขับนิ่มไง
สองแปดสองแปดหนึ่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 งแปดแล้วก็พร้อมกันแบบปั๊บปั๊บ
อาจจะไม่เบรกแบบกระชากอ่ะ
รถรถมันติดใช่ไหม
ปั๊บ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 
ไม่รู้
แข่งกันเหรอ
ติดจากอโศกอ่ะ
ใช่
ดีเลยเหรอ
รถมันติด
ฮะ
แต่หลักๆคือมันเหนียวแหละ
ดีเลยเหรอ
เปล่าเป็นมือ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 บนเวทีเลยแต่ดนตรีอื่นเงียบแล้วก็มา
เฮ้ยเฮ้ยพี่ขอขอขอกีตาร์มา
slow slow อะไรเงี้ย
ไปเปลี่ยนฟิล์มได้วะมันแบบมันสกปรกง่ายมาก
แล้ว
ฟิล์ม
แล้วก็กลับเข้ามาเนี่ยประดับประดับประดับมั่วไป
ด้านดีกว่า
เนี่ยแบบว่า
เป็นฟิล์มด้านเนี่ยดีกว่า
แต่อันนี้ยังไม่ได้คิดนะอันนี้มั่ว
เสียงอะไรเนี่ย
จะลงปลาอยู่ไหน ปลาได้ปลาปลาปลาอยู่ไหน มันปลาทั้งเพลงเลย
มันแบบว่ามัน
เอามาไหม
พี่ก็บอกแล้วมันอาจจะเป็นแบบปะปะจุ๊บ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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปะปะปะจูอะไรเงี้ยมันได้หมดอ่ะ
ผมไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้ฟัง
คืออันนี้มัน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 ตาม
ไม่ต้องป้าอย่างเดียวอ่ะ
feel อะคิดว่านะ
ไม่ได้ไม่ค่อยได้ฟังเก้
พี่วิทย์พี่พี่วิทย์ลองพี่วิทย์ลองคิดเองมาไว้ให้ผมดูเลยว่าเผื่อพี่เผื่อเผื่อพี่จะมีอะไรดีกว่านี้เพลงเพลงผมอะ
โอ้โหเดี๋ยวต้อง
เผื่อเผื่อเผื่อแต่ถ้าไม่นี่ผมก็อยากได้แบบเดิมเพราะเพราะผมแกะของผมไปแล้วแล้วผมว่า
ขอโทษ
เห็นใจกันหน่อย
ขอโทษปรึกษาออฟปรึกษากันมาเรื่องไว้
โอ้
เออนะ
ฉันคอยจะรอ
เอาลงมาแป๊บนึงตู้ไปเลย ครับ จ้ะว่าไงครับ เอ่อเป็นไง
ขึ้นขึ้นกีตาร์ใหม่กับเพลงลุงขี้เมา
ลองเล่าให้ฟังว่าเป็นไงครับเรื่องวีซ่า
เศร้า
เปิดเพลงไอ้น้ำเลย
ๆฮะ
เพลงไอ้น้ำ
ต้องให้ไอ้น้ำ
เลย
เอ้ยเอ้ยมีใครบอกที่จะเอาฝนลงมา มันจะทำเป็นเสียงฝนน่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่วะเพลงเนี้ยเพลงเนี้ย
ใคร อืม
จะทำมันมีเสียงฝนเลยปะ
ไม่รู้
ไม่เข้าใจแล้วมันทำไมถึงมีที่ขึ้นนะครับ อ๋อ แล้วที่ป้าช่วยไม่ได้เหรอ
นี่ มีอะไร
ไม่ว่าจริงป้าทำงานในในกรุงศรีน่าจะ น่าจะง่ายนะ
โย่
อ้าวก็ต้องช่วยสิ เพราะว่าถ้าเกิดจะโทรไปหาด้านในเนี่ย ไม่แน่ใจนะว่าด้านในเขาจะแต่ด้านในเขารู้จักคนเยอะมากเลยแบบอย่างเรื่องพาสปอร์ตเนี่ยพี่ทำแบบปั๊บปั๊บปั๊บแป๊บเดียว
เห็นใจกันหน่อย
F
วันเดียวสองวันได้แล้ว แต่เงินสดเขาจะพาสปอร์ตหายอ่ะ
F ไปแล้ว F แล้ว F
อะไรอย่างเงี้ย
ก็มันเป็นสอบ oral test ไง
แต่จริงๆแล้วด้านใน มีเพื่อนอยู่ในกงสุล อเมริกันที่ของอเมริกาอะไรเงี้ย
คือแบบ คือผมเข้าไปในห้องเขาก็เอามาทำไมอ่ะ
แต่จริงๆแล้วป้าทำงานในกงสุลน่าจะง่ายกว่า
คือแบบว่า คือไม่ได้เปิดโอกาสจะให้จะถามคำถามอะไรผมเลยก็สอบ เพราะผมก็ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเรียนอะไรเงี้ย
เอาเหรอ
เขาเขาไม่ให้
อ๋อแต่เราไม่ได้เช็คก่อนใช่ไหม
จะเอาไงอ่ะ
ฮะไม่ผมผมก็รู้อยู่แล้วผมก็เตรียมเตรียมตัวไว้แล้วว่า
เราไม่ได้ ต้อง drop ใช่ไหม
ว่าผมผมก็ไปอ่านอ่านที่นู่นเลยวันนั้นอะแล้วก็ให้เพื่อนติวนิดหน่อย
คือปัญหาคือว่า
แต่คือ ไม่น่าได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าขนาดคนที่เขาไปบ้างอะไรเงี้ย
ยังไงนะเดี๋ยวจะจดเป็นหัวข้อเขาจะบอกอะไรเนาะอ่ะบอกข้อแรกมาก่อนครับ
ไปบ่อยบางคนยังไม่ผ่านเลยต้องซ่อมแต่นี่เขาไม่ให้ผมซ่อม คือแบบว่า
เสียงกีตาร์โคตรบาดเลย
แป๊บนึงนะ ครับ ทุกขั้นตอนดูแล
นี่พี่เอกโซโล่นะตรงเนี้ย
รู้ว่ายังไงก็ต้องลงเรียนใหม่ค่ะ
เหมือนเป๊ะเลยป่ะ
อืม
เกือบไป
แล้วมันเป็นวิชาที่ต้องลงอ่ะมันเป็นของคณะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีบ้างแหละรูปที่แบบ
อ๋อวิชาหลักคณะอะดิ
คือถ้าไม่ คือถ้าไม่ผ่านอันนี้ก็เรียนต่อไม่ได้เรียนต่ออะไรอย่างเงี้ย
คือไม่หลุดหรอกแต่ว่าเป็นรูปไฮไลท์อะ
อืม เป็นตัวแบบอย่างสมมติเราเรียนอะไรนะ
ฮะ
เราเรียนอะไรนะ
ศิลปกรรม
ทำไมเสร็จแล้ว
คือ ไม่แน่ผมก็ดูก่อนว่า อาจจะเปลี่ยน ที่ไปเลยหรืออาจจะเปลี่ยนคณะไปเลยอะไรเงี้ย
ฮะ
เพราะศิลปกรรมจริงๆมัน
ก็ไม่ต้องเยอะไงมันเยอะไหม
คิดคิดอยู่ว่าชอบจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
แล้วทำไมตรงสูงด้วย
ว่าจริงๆถามว่าชอบจริงคือชอบชอบดนตรีนะชอบอะไรพวกเนี้ย ผมไม่รู้ว่า
ไม่แบบไม่มันมีเรื่องนี้มันปีนได้
คือตอนนี้เปลี่ยนใจมันยังทันไงเพราะมันแค่ปีหนึ่งนะพี่
อ๋อโอ้ยถ้างั้น
แต่ถ้าคือปีหน้าเรียนต่อเนี่ยคราวเนี้ย ลำบากละ
กูไม่กลับแล้วนะ
มันมีนาเนี่ยเหรอ
ใช่
มันจะขึ้นไปถึงว่า
อ๋อ
ก็ใช้หลบเอา
ช่วงนี้เป็นช่วงต้องถามตัวเอง
ใจเย็นมีทุกคนแหละ
แล้วไงต่อ
แล้วยิ่งเราทำงานไปด้วยและเรียนไปด้วยเนี่ยจะสับสนกว่าคนอื่นหลายเท่า
เอาแค่อันแรกก็พอแล้วนะ
ฮะ
ซาร่าก็เรียนนะ
เอาแค่อันแรกก็พอแล้ว
นี่ขนาดเพิ่งเริ่มนะถ้าตอนจะจบมันจะยิ่งกว่านี้
แต่ว่าต้องจบอ่ะเนี้ย
ซาร่าก็คณะผมอะ
ไม่เลยไม่ได้ถึงจะจบเพราะพี่กะว่าไม่ให้มันถึงเยอะเพราะจะให้
แต่เขารุ่นพี่ปีหนึ่ง
feel เขาบ้างไง
เพราะพี่ก็เป็นอยู่
มีบอยนะ
ตอนก่อนเข้ามาเนี่ยพี่ต้องทำโปรเจกต์จบเนี่ย
แล้วก็
อ๋อเหรอแล้วทำไงอะ
ก็เนี่ยกำลังดูอยู่ว่าถ้าถ้าจบจบจบเรียนนี้ออกไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
ออกไปแล้วเนี่ย จะไปทำทันหรือเปล่า
อืมโอเค
พี่จีนเรียนที่ไหนอะ
ที่มอตัวเองอ่ะมอเดิมธุรกิจบัณฑิต
อ๋ออ๋อพี่ออฟนั่นเนี่ย
แต่พี่เรียนยากไงพี่เรียนอินเตอร์ไงแต่พี่จริงๆภาษาพี่ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
อ๋อ แล้วอาจารย์เขาโอเคไหม
ฮะ
อาจารย์เขาโอเคไหม
คือโชคดีมอพี่เขาสนับสนุนไงสนับสนุนเด็กที่ทำงานด้านเด้วยก็ให้ทุนให้อะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่แหมมันก็เรียนมันก็ต้องเรียนเหมือนกันน่ะมันจะไปแบบอยู่ดีๆไปผ่านเลยก็น่าเกลียดใช่ไหมล่ะเราก็ต้องเรียนด้วย
อืม ก็ผมก็เลยไม่ไม่ได้ขอเขาเลยอ่ะ คืออาจารย์เขาพูดผมก็ โอเคครับก็เลยแบบว่า
ไม่ไปกี่วันนะครับ
ก็ยิ้มยิ้มหน่อยแล้วก็ ยังชวนเขายังชวนเขาดูคอนเสิร์ตอยู่
วันเสาร์ที่
ไปใจเย็นๆต้องจบอยู่แล้วถ้าเรามุ่งมั่นจะเรียนนะนะยังไงมันก็จบ
แล้วใครดูแลพี่ มี
แต่พี่เล่นตรงนั้นได้ไหมสั่งคอรัสอะตอนหลังที่สโลว์เสร็จใช่ไหม
ใครนะ
เห็นใจกันหน่อยแต่ว่าเป็นคอรัสอะ
ระวังลกไปนะเว้ย
ได้นี่ดูอยู่ใครเนี่ยอยู่ฮาวอ่ะ
แค่เอาแค่ตรงเห็นใจมันจะดูดูโอเคกว่าแต่ตรงที่
ตอนนั้นมันต้องพีค
อยู่ฮาวอ่ะ
ตอนหลังไม่เอา
แล้วตอบไม่ดี
ไม่เอาไม่เอาตรงนั้นไม่เอาเนี่ยพี่ลองร้องดิ
พี่อยู่
เห็นใจกันหน่อย
เห็นใจกันหน่อยแต่เป็นเสียงประสานมาเลยนะ
ฉันคอย
ฉันคอยเธออยู่
คอยเธออยู่อะไรแบบหลายๆเสียงใช่ป่ะ
อ่ะพี่ ใช่ใช่พี่ลองร้องดิ
เห็นใจกันหน่อย
เห็นใจกันหน่อย
ฉันคอยเธออยู่
ฉันคอยเธออยู
คิด่ดูยิ่งเศร้า
คิดดูยิ่งเศร้า
ใจยังรับรู้ฉันยอมรับ
ฉันยอมรับผิด
ขอเพียงเธอ
ขอเพียงเธออยู่
แรงใจ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ขอมา
มามา
เธอเออใช่ไหมอย่างนี้เพราะเมื่อกี้เอง
อย่างเงี้ย ใช่
ต่อท้าย
ผมว่าน่าจะแบบทำให้มันพีคนะ
แค่ท้ายเออ
ใช่แค่ท้ายหลังสโลว์อันเดียวบอกเขาได้
เวท
มา
ไม่เคยร้อง
หลังหลังอันนี้ ดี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 เนี่ย ที่ผมคิดไว้อะ อาจอาจอาจจะแค่เนื้อทีเดียวอันแรก เอาใหม่มา ตอนแรกที่ผมคิดว่าเป็นอย่างนี้ลืมไปเลย คือแบบตรงๆไปเลยดีกว่าแล้วคิดเยอะไปไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าตรงๆ
มัน
เอาตาม
ดีกว่าเพลงนี้มันเพลงนี้
จะยาก
เอาตามกีตาร์ดีกว่าอืม
มันเออตรงๆอยู่แล้วอ่ะ อันนี้อย่าพึ่ง ผมว่าอันนี้อย่าพึ่ง เพราะว่ามันตับซ้ำหลายทีไงหรือพี่อินพไว้
มันจะเนี่ย แปลกป่ะวะ
อันนี้แปลก
ใช่ปะ
ผมว่าแปลก
มันจะลงมาไหม
ไม่เลย
ลองลองพี่ลองลอง
อะไรอย่างเงี้ย
น้องหลบได้เหรอ
เฮ้ยผ่าคอมาห้าหมื่นเว้ย
เป็นไงได้ไหม
เป็นไง
ห้าหมื่นแล้ว
เอ้ยแต่มันเอ้ยแต่มันโหลดได้ไม่เต็มเท่าไหร่เว้ย
มา เฮ้ยผมก็ผมก็เป็นว่ะหลบไม่ค่อยได้
ลองนี้ไอ้ที่ผมเอาเอาตอนแรกคือ พี่ลองค้าง
โอเค
เนี่ยตรงนี้แหละที่เมื่อกี้พี่จะคิดอะ
อ๋อ
แต่แต่ผมเมื่อกี้ที่ผมคิด
อืม
กีตาร์เป็นอย่างนี้ใช่ป่ะแต่ผมว่า
อือฮึ ใหม่ดีนะมาใหม่ทีนะ
อันแรกโอเคแล้ว
ใหม่
อารมณ์
คือคือพี่จะเพราะว่าอันแรกแล้วเป็นอันที่สองอะให้มันมีเสียงกีตาร์อยู่บ้างไม่ใช่ไป
ทีใหม่ ใช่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 
ร้องกบเขาอะ
อ่ะลองดู
และอันท้ายอาจจะมีแหกปาก
เนี่ยผมว่าเนี้ยอันเนี้ย เนี่ย ร้องเลยนะ
อย่างนี้เหรอ
เออได้
โอ้โหไม่คิดคิดมา
เอาได้วะ
เมื่อกี้ยังได้อยู่เลย
ผมว่าอย่าเยอะมากอะเพลงเนี้ยคือต้องแบบต้องเนียนๆอะ
ถ้าถ้าเป็นเต็มได้ไหม เต็ม
ไม่ได้ไม่ได้
มันจะพีกว่าป่ะ
สูง
ต้องแบบโฮอะ
พี่เปิดไปยังต้องมันต้องได้ยินไม่ได้ยังต้องมันต้องได้ยินไม่ได้
เอาใหม่ทีเอาใหม่
เอ้ยถ้าร้องเต็มมันอาจจะดีกว่านะไม่รู้
ถ้าร้องจริงต้องเป็นโฮมันจะร้องง่ายกว่าพี่
ลองดูดิถ้าเป็นเต็ม
ถ้าฮูก็ได้โอ้
ถ้าถ้าถ้า
เอาเว้นเว้นเลย ไม่พี่ไก่เอาพีอันนั้นอันเดียวให้แหกปากให้แกฟังพี่วิทย์แบบนี้เลย อย่างนี้อย่างเลย
อ๋อนี่ก็เงียบอยู่เอออันนี้อันนี้ให้เขาดีกว่า
อ่านี่ให้เขาเขาคงจะแอนยืนอยู่
อือฮึ
อันต่อไปเนี่ย
ลอยพึก
เนี่ยเหรอ
เฮ้ยโอ้โหแม่งปี๊ดเหมือนกันว่ะ
สูงนะ
เฮ้ย
เงยหน้าเนี่ยช่วยได้
มัน มันมันจะไม่สุดไง เขาบอกว่าสูงให้ก้มหน้า
เหรอ
อืม ถ้าต่ำให้เงย
เฮ้ยแต่ขึ้นเวทีผมว่าได้
คือมันทีมันทีแผ่น
จริงๆเขาบอกให้ก้มหน้านะ
คือ คือไม่ได้ก้มไม่ได้ก้มขนาดนี้
ไม่ได้ก้มมาหลังนะให้ inner มันก็ก้มแล้วลงอ่ะแล้วเสียงจะขึ้น
เออ ให้เจอมันมันมี test มันมี test นะ
ให้กินนกหวีดเข้าไปเลย
อ่ะเอาใหม่นะลองใหม่นะ
ไม่เพราะถ้า
เอาพี่วิทย์ลงค้างไอ้ตรงนั้นเหรอ ไม่ใช่พี่ถอยไปดิ ถอย
ถ้าเสียงหลบพี่ไม่แข็งแรงอ่ะ
แต่ผมว่าแบบว่า
มันจะดรอปนะ
ผมว่าอย่าผมว่าแบบว่าร้องตรงพี่โอ้
ก็เนี่ยพี่ก็จะคางอันแรกแล้วก็เว้นอันที่สอง
ว้า
แล้วคางที่สามแล้วก็ต่อ
วไม่แบบอาจจะไม่มีต้องไม่มี
<laughs> อะไรนะเหรอ
ยัง
ตาย
อะไรอย่างเงี้ย
ผมตายไปดิ
สูงเหมือนกันนะ
นี่เสียงสูงอ่ะเออ
พี่ไม่ก็ไม่สูงหรอกก็เจ็บเหมือนกัน
ทางนั้นเอาแบบเดิมแหละดีแล้วง่ายๆดีกว่า แต่ว่าไม่งั้นก็เขินอีก มันแปลกนะเนี่ย
นะนิดนึง
มันจะเป็นยังไงดีวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงท่อนไหน
มา
ตอนนี้เงียบใช่ไหม
เนี่ย
หรือไม่ถ้าถ้าไม่โฮก็คือปล่อยตรงนั้นไว้ไม่ต้องไม่ต้อง ad-lib เลย
แต่ตรงนั้นถ้าเกิดว่าอิมพอไว้มันอาจจะต้องขึ้นสูงหน่อยอาจจะต้องใช่
ต้องแบบเมื่อกี้
ตรงนี้ก็ได้ นิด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 ได้
นะ นิดเดียวไม่ต้องไปกวนเขา
อืม
ตอนนี้ยังให้เขา ปล่อยพลังมาก่อน
เนี่ยเนี่ย คิดว่าเสียงไหนตุ้ยมั่นใจสุดอ่ะอย่างเงี้ยแหละไม่ต้องไม่ต้องพูด
นี่พี่ไม้เนี่ย
ได้เนี่ยตรงตรงเมื่อกี้ที่พี่หูอ่ะพี่ตอนแรกอยากจะแหกปาก
เฮ้ยผมว่าแหกนะพี่
ถอยถอยดิ
คือมันต้องมีต้องมีแบบท่อนท่อนท่อน
โอ้ยตาย
ตุ้ยเล่นเล่นเล่นอย่างนี้ก็ได้เทคนิคคือถ้าเสียงเสียงแค่โทษนะให้เป็นแบบให้มันบีบให้มันแหลมสุด แบบเนี้ย
นี่มันหลบไม่ค่อยได้นี่มันกลับมาหลบได้เพราะ
นั่นแหละ เออ
ผ่าคอมาไง
อืม อย่างนี้ก็ได้
แล้ว
ตามไปเลยไปเลย ปล่อยไป
คือมันจะดูฝืนถ้าเกิดถ้าเกิดพี่ลงถูกก็ถูกนะ
ตอน
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เมื่อกี้ถูกแล้วก็ไปไปไปเรื่อยๆดิ
อ๋อนี่นี่
เออเนี่ย
ต้องสูงอ่ะ
ถอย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 เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
เอาตั้งแต่แรกจะได้ไม่มึน
ไป
เฮ้ยนี่สองนี่มา
เออแค่นี้ก็พอนะ เนี่ย
อืม
เออ
เพิ่ม
ดีกว่า
ก็คือตามเมโลดี้มันเลยอ่ะ
เออดีเพราะเพราะด้วย
แต่ แต่ฟังบ่อยๆมันไม่มึนอยู่แล้ว
พอนะ
ตายไม่ถึงอ่ะมันไม่นานอ่ะ
อืมระวังคอด้วยเจ็บ
ไม่ได้ฮะ
เอาลงไปมาลงมาทัก
โอ้
นิดนึงดีกว่าไหม
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เปลี่ยนเป็น
ต้องต้อง
อะไรสักอย่าง
อะไรอย่างเงี้ย แต่มันต้องมีพีคนะ
ใช่แต่ว่า
แต่ถ้าพีมันขึ้นไปก็ไม่
คืออันนั้นน่ะพีคเลยแต่ว่ามันจะตะเบงไป
อืมเจ็บ
พวกแกสบายไงพี่พี่วิทย์นิวสบายไง
โอ้ พี่ก็พี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันตุ้ย
สูงว่า
<coughs> ต้อง save อะ
ยังแค่ตรงนี้ยังใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ ยังไง ฮึบ เนี่ยคีย์เนี้ยที่ตะโกนอ่ะ
โอ้โหมันมีเมโลดี้เดียวเลย ที่
เอาไปมาใหม่ได้ไหม
ไม่งั้นมันก็แพ้กีตาร์ไง
ยังยังเนี่ย
อาจจะได้
เออ อะไรนะอะไร
ได้เหรอ
ได้เหรอใช่เหรอ
เดี๋ยวลองดู แต่มันเป็นลายประสานนะอันเนี้ย ที่ที่ร้องอ่ะ
เอาเมื่อกี้เป็นอะไรประสาน
ใช่ที่ผมร้องอ่ะแต่นั้นเป็นเมโลดี้ไง
อืม
ก็คือถ้าจะลดก็ต้องก็ต้องร้องอะไรนะ
อยู่หลังเอกเหรอ
นะ
มันแปลก มันแปลกถ้ามันไม่มีคนร้องเมโลดี้อะ
แปลงแปลงวะ
แปลกถ้ามีคนร้องเมโลดี้มันจะไม่เหมือนมันมันฟังไม่เป็นประสาน
คือความจริงถ้าเมโลดี้มันจะมันจะไปเลย
อ่าถ้ามาคู่กันมันจะ ถ้ามาคู่กับเมโลดี้มันจะโอเค
อ่ะพี่ลองร้องดูดิ
หรือหรือหรืออย่างไรเมื่อกี้ที่ต่ำต่ำอ่ะ เมื่อกี้ที่พี่คิดมา
อ่าอันดับมันจะโอเคกว่า
เฮ้ ได้ปะ
อะไรอย่างเงี้ยเออ ที่ว่า อะไรที่มันไม่ฝืนตัวเองอ่ะมันจะดูโอเคกว่า
ใช่ป่ะเพราะไม่งั้นเนี่ยนะไม่
มันจะ
มันถึงไงแต่มันไม่นานไงเข้าใจป่ะ
อืมใช่แล้วมันแหกปากแล้วมัน
อาจจะต้องมีการรวบลมออกมาจากลมก้นกันไป
ขึ้นมา
เออ
เลยก่อน
การประสานเสียง
ไม่รู้เว้ยเดี๋ยววันนั้นไปลองตรงนั้นแล้วกันถ้าไม่ไงก็ไม่คอไม่ไม่ฮาโฮดีกว่า
แต่ลูกแรกเอาเอาไว้หมดเลย
แต่แต่ลูกแรกเอาไว้ดีกว่าแต่ลูกหลังอาจจะไปยืนกับเขาเลยแล้วจ้องกีตาร์เขาอยู่เลยอะ
หันหลังชนเขาเลย
ฮะ
หันหลังชนกันเลย
จะกลายเป็นพี่ออฟพงษ์พัฒน์นะ
หันหลังชนกันเลย
ลุงดีว่า
แล้วที่เอาลูกนี่ป่ะที่บอกเนี่ย
ฮะ
เนี่ยที่บอกนะ
ทำไม
ร้องแล้วมีคอรัสร้องสวนอะ
เอาเอาเอาซื้อซื้อ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยไม่ช่วยหรอก
เห็นใจกันหน่อย
เอาดิ
ฉันคอยเธออยู่
ให้พี่เดียคอรัส
คิดดูยิ่งเศร้า
คิดดูยิ่งเศร้า
ก็ใจยังรับรู้ฉันยอมรับผิด
ฉันยอมรับ
ขอเพียงเธออยู่
ขอเพียงเธออยู่
ดูแลหัวใจ ไม่ขอมาเกินไป โปรดตอบไมตรีเพียงเห็นใจกันบ้าง
เชื่อผมนี่ร้องเพลงนี้โดน
ยอมเธอทุกทาง
ชัวร์
อยู่ร้างลานี้ไป
พี่ฟังตอนเด็กอ่ะพี่ฟังแล้วพี่พี่นึกถึงพี่ตอนเด็กอ่ะ
สุดแต่ใจเธอจะเห็นดีเพียงใด
พี่ได้
คิดแล้วน้อยใจ ทุกที สุดแต่ใจเธอจะเห็นดีเพียงใด คิดแล้วน้อยใจ ทุกที
ให้พี่เดียให้พี่เดียเขาร้องสวน
แค่นี้พอแล้วใช่ก็คือให้พี่เดียกับพี่สองคนเลยอ่ะเป็นแบบประสานเป็นเป็นลายประสานมา
เออแต่แต่อันหลังไม่ต้องประสานอะแค่ไอ้ตั้งแต่โปรดตอบไม่เตรียมไม่ไม่ต้อง
ไอ้นี่มันใช่ นิ่ง
ใช่ตอนอันนั้นไม่ต้อง
นิ่งเงียบๆไปเลยแล้วพอปิดท้ายเสียงกีตาร์ตัวเดียวที่เมื่อวานท็อปเล่นไว้ให้อะ ก็ปิดท้ายกันนะเสียงเดียวแล้วเอาให้มันทิ้งแบบ มาเป็นพี่พงศิษฐ์เลยก็ได้
โอเค
เออกิ้งกากิ้งกือกิ้งกากิ้งกือ
กินเบียร์เปล่า
อ๋อ อ๋อกินกินมาเคยเล่นเคยเล่น
เอาละ
แล้วมันจะมีเสียงเลยด้วยป่ะ
เออ
กดหรือเปล่า
ก็ก็
ไอ้ไม่กวน
ไอ้เมียกินนมด้วยนะ
กินนมอะไรกินนมเป็นไงอ่ะ
ก็คล้ายๆกันแหละ
กินนมก็เลยเหรอ
ฮะ
กินนมก็เลยเหรอ
เออ
ไม่พี่ขอขออนุญาตโทรศัพท์คุยธุระแป๊บนึงเรื่องวีซ่า เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับมาแป๊บคุยตรงนี้แหละ
อ้าว
กินไม่หมด เอากินไม่หมดเลยเลย
ยังไม่หมดยังไม่หมด
เฮ้ยไปเลยนี่มาเฮ้ยลูกผู้ชายอ่ะ ผู้ชาย
เพลงนี้หนัก หนักจำเนื้อหนักอยู่
แย่
เร็ว
เนื้ออยู่ไหนเขาเอาเนื้อมาให้
เอาเหรอ
อยู่บนเตียง
อ๋อ
มาดูนี่
อ๋อนี่ครับ
แต่ผมแบ่งให้ให้พี่ตุ้ยไปเรียบร้อยแล้วเขียนแบ่ง
พี่ตุ้ยแค่ขี้มูกกล้องออกนะ
ไอ้ตุ้ยได้แล้วเมื่อคืนให้ตุ้ยไปกันแล้วไง
โล
เออรู้
Tui AF สามใครคิดมุกเป็นนะครับ
<laughs> อะไรอะไรอะไร
เดินขึ้นไป
ใช่แล้วครับไม่ได้ไปสอบหรอกก็ได้เอฟอะ
ไม่ ผู้ชาย
ไม่ได้
ไม่ได้หวัง
หวัง บางคนก็โชคดี
อ๋อ
ได้พบได้เจอแต่ทางก็สวยงาม
ก็ โอฮะโอ
บางคนไม่เหมือนกัน
ก็มีบ้าง
ที่ฝันมันยังห่างไกล
พี่อยู่กับใครบ้างเนี่ยอยู่กับใครบ้างเนี่ย
คนจริงก็ต้องรับความความจริงก็ต้องสู้ความจริง
อ๋อ
พลั้งพลาดไป
ฮะ จำได้จำได้จำได้มา
จำเมื่อตอนวันยังจำได้อยู่เลย
ดูจริงไหมเนี่ยดูจริงต้องรู้ว่าตอนนี้ผมทำอะไรอยู่ แล้วไงแล้วไง
ให้เขาดูบางทีก็ให้ดูสิ่งโสโครกนะ
ดูไหน แล้วแล้วยังไงต่อแล้วไงต่อ
คนจริงก็ต้องสู้ความจริง ที่พลั้งพลาดไปอย่ามัวเสียดาย
โอเค แสดงว่าแสดงว่าดู
มันตามป้ายแคะชี้
แสดงว่าดูจริง
มีวันก็ต้องว่ากันไป
ตามป้ายเว้ย เรา
ต้องลุกขึ้นมาอีกครั้ง
คุยตรงไหนอะคุยโต๊ะเหรอ
ตรงนี้นะตรงนี้นะ
ไปไหน ไปอยู่